เห็นชื่อคลิปแล้วเนี่ยจะนึกว่าเรามาพูดปั่นมาพูดปลุกกระแสหรือเปล่า แต่ไม่ใช่นะครับ เรานำความจริงมานำเสนอเสมอครับ เป็นความจริงที่ต้องพูดกันครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ตอนนี้สุ่มเสี่ยงต่อการไม่ได้ไปต่อในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับในรอบน็อกเอาท์นะฮะหลังจากดันครับพลาดท่าเสมอให้กับกาลาตาซาราย 3-3 ทั้งที่นำไปก่อน 3-1 ครับช็อกกันหมดเลย ส่งผลให้ปีศาจแดงเนี่ยยังคงจมบ๊วยของกลุ่มครับมีเพียงแค่ 4 คะแนนเท่านั้นหากไม่สามารถเปิดบ้านเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกได้เนี่ยก็เตรียมโบกมือลา bye bye ไปได้เลยครับแน่นอนครับว่าเมื่อสถานการณ์มันเป็นเช่นนี้ทางฝากฝั่งลิเวอร์พูลที่โลดแล่นในการแข่งขันยูโรปาลีกเนี่ยก็ทำป้ายครับ welcome ฮะพร้อมยินดีต้อนรับสู่รายการพี่คนกลางแห่งเวทียุโรปครับแต่อย่างนั้นครับบางทีฮะถ้าปีศาจแดงหล่นมาเล่นยูโรปาลีกครับก็อาจไม่ได้เจอกับลิเวอร์พูลก็เป็นได้นะครับเพราะยังมีอีกหลายด่านที่แมนยูไนเต็ดต้องฝ่าฟันซึ่งปีศาจแดงครับต้องเผชิญกับอุปสรรคเรื่องไหนบ้างหากอยากเจอลิเวอร์พูลในถ้วยใบกลางของยุโรปเดี๋ยววันนี้ครับข่าวนี้พี่เคลียร์ by เคลียร์เมนครับจะไปเคลียร์ให้ฟังว่าปีศาจแดงต้องทำอย่างไรหากอยากเจอกับลิเวอร์พูลในรายการนี้ครับ
แชมพูผู้ชายยอดขายอันดับหนึ่งเคลียร์เมนสูตรใหม่ สยบได้ครบทั้งรังแค ความคันและความมัน มั่นใจ 100%ช่วยสยบรังแคด้วยเคลียร์เมนสูตรใหม่
อย่างแรกเลยนะฮะต้องห้ามจบบ๊วยของกลุ่มครับปัจจุบันครับโชคชะตาการเข้ารอบของปีศาจแดงไม่ได้อยู่ในกำมือของตัวเองแล้วเพราะพวกเขารั้งอันดับ 4 ของกลุ่ม A มีเพียง 4 คะแนนเท่านั้นเป็นรองแม้กระทั่งโคเปนเฮเกนกับกาลาตาสลายที่มีอยู่ 5 คะแนนนั่นหมายความว่าต่อให้แมนยูไนเต็ดจะโชว์ฟอร์มระดับโลกแค่ไหนเปิดบ้านเอาชนะบาเยิร์นได้มากเพียงใดแต่ก็ไม่อาจเพียงพอต่อการเข้ารอบน็อกเอาท์ได้ถ้าหากอีกคู่หนึ่งมีผลการแข่งขันเป็นแพ้หรือชนะแต่ถึงอย่างนั้นครับถ้าหากแมนยูไนเต็ดเอาชนะบาเยิร์นได้สำเร็จอย่างน้อยมันการันตีการจบเป็นอันดับ 3 อย่างแน่นอนยิ่งถ้าโคเปนเฮเกนกับกาลาตาสลายจบลงด้วยผลเสมอพวกเขาเนี่ยจะกระโดดแซงขึ้นไปอยู่อันดับ 2 ของกลุ่มทันทีนั่นหมายความว่ายังได้ไปต่อไม่รายการใดก็รายการหนึ่งครับถ้าสมมติว่าจบอันดับ 2 ก็ผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายใน UCL แต่ถ้าหากจบอันดับ 3 ครับก็หล่นไปเล่นยูโรปาลีกครับซึ่งข้อแม้มันเหมือนจะไม่ยากใช่ไหมฮะแต่มันยากตรงผลงานของแมนยูไนเต็ดนี่แหละครับเพราะฟอร์มการเล่นกระท่อนกระแท่นเหลือเกินจะชนะใครแต่ละแมตช์ก็ช่างยากเย็นถ้าสุดท้ายไม่สามารถเอาชนะบาเยิร์นได้ก็เคลียร์แบบชัดเจนว่าจบอันดับ 4 เก็บของกลับบ้านไปลุ้นแค่การแข่งขันภายในประเทศเท่านั้นในซีซั่นนี้ครับกฎข้อที่ 2 ครับถ้าร่วงลงมายูโรปาลีกแล้วยังไม่ได้เจอลิเวอร์พูลครับเหตุผลเพราะอะไรฮะหลังจากลิเวอร์พูลเปิดบ้านถล่มลาสลินครับ4-0เนี่ยส่งผลให้พวกเขาการันตีจบแชมป์กลุ่มครับผ่านเข้าไปรอยูโรปาลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายแล้วเรียบร้อยครับดังนั้นหากถามว่ามีโอกาสเจอกับแมนยูไนเต็ดเลยไหม ถ้าหากปีศาจแดงจบอันดับ 3 ของกลุ่มจริงครับ เรื่องนี้เคลียร์ง่ายๆนะฮะคือลิเวอร์พูลกับแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะยังไม่เจอกันแน่นอน เนื่องจากว่าทีมที่ร่วงลงมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับจะต้องไปเล่นยูโรปาลีกรอบเพย์ออฟก่อน กับทีมที่จบอันดับ 2 ของศึกยูโรปาลีกครับเพื่อหาอีก 8 ทีมผ่านเข้าไปเล่นยูโรปารอบ 16 ทีมสุดท้ายครับดังนั้นถ้าแมนยูไนเต็ดร่วงลงมาเตะยูโรปาลีกจริงๆแล้วเนี่ยดันไปแพ้รอบเพย์ออฟก็จะกระเด็นตกรอบทันที ไม่ได้ไปต่อในรอบ 16 ทีมสุดท้ายที่จะเจอลิเวอร์พูลซึ่งลิเวอร์พูลไปรอตรงนั้นอยู่แล้วครับเท่ากับว่าแมนยูกับลิเวอร์พูลจะไม่ได้เจอกัน หรือต่อให้แมนยูไนเต็ดครับเอาชนะรอบเพย์ออฟได้สำเร็จผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายศึกยูโรปาลีกได้ แต่ถึงอย่างนั้นครับลิเวอร์พูลกับแมนยูเนี่ยจะไม่มีทางเจอกันอย่างแน่นอน เนื่องจากชาติเดียวกันครับห้ามเจอกันในรอบนี้ โดยทีมจากชาติเดียวกันเนี่ยจะเจอกันได้ก็ต่อเมื่อผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายไปแล้วเท่านั้นครับสรุปครับเคลียร์เรื่องนี้แบบชัดๆครับให้ทุกคนเข้าใจแบบ 100% ไปพร้อมๆกันว่า ต่อให้แมนยูไนเต็ดจะร่วงไปเล่นยูโรปาลีกครับแต่กว่าจะมีโอกาสได้เจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยก็ต้องฝ่าฟันอีก 2 ด่านครับเพื่อผ่านเข้าไปสู่รอบ 8 ทีมสุดท้าย แต่ถ้าทำไม่ได้ครับก็เรียบร้อยช้อยเก็บฉากทันที แต่ถ้าหนักสุดครับยิ่งไปแพ้บาเยิร์นครับในแมตช์สุดท้ายเนี่ยจบแค่อันดับ 4 ของกลุ่มในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับก็ไม่ต้องไปสาธยายให้มันยืดยาวครับเพราะตกรอบแบบไม่ต้องเล่นรายการไหนเลย กลับมาเล่นเหลือแค่ FA ครับกับพรีเมียร์ลีกเท่านั้น แล้วเพื่อนๆล่ะฮะคิดว่าแมนยูไนเต็ดจะจบแบบไหนหรือแฟนๆปีศาจแดง ยังมีความหวังกับเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากเพียงใดครับ ถ้าหากไม่ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์จริงๆ อยากตกไปเล่นยูโรปาลีกหรือจบอันดับ 4 ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยครับ ก็ลองคอมเมนต์บอกนะฮะ ส่วนครั้งหน้าครับพวกเราจะมาเคลียร์เรื่องไหน หรือมีเรื่องไหนให้เราเคลียร์เนี่ยลองคอมเมนต์บอกเราได้นะครับ กับรายการข่าวนี้พี่เคลียร์ครับ แล้วเจอกันสัปดาห์หน้านะจ๊ะ
แชมพูผู้ชายยอดขายอันดับหนึ่งเคลียร์เมนสูตรใหม่ สยบได้ครบทั้งรังแค ความคันและความมัน มั่นใจ 100%ช่วยสยบรังแคด้วยเคลียร์เมนสูตรใหม่